สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2สำนักข่าวซินหัวจากประเทศจีนรายงานว่าโครงการสาธิตถนนสำหรับยานยนต์เชื่อมต่ออัจฉริยะ ICV เปิดตัวในเขตเป่าตีเทศบาลนครเทียนจินทางตอนเหนือของจีนเมื่อวันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์นับเป็นโครงการริเริ่มรูปแบบนี้ครั้งแรกของเมือง ถนนเส้นนี้ยาว 11.3 กิโลเมตรเชื่อมต่อสถานีรถไฟความเร็วสูงของเป่าตีกับเมืองเทคโนโลยีจงกวนชุนปักกิ่งเทียนจิน โดยรถบัสอัจฉริยะจะใช้เวลาเพียง 18 นาทีในการเดินทางตามท้องถนนและหยุดจอดที่จุดจอด 5 แห่งด้วยความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถนนดังกล่าวติดตั้งระบบควบคุมบนคลาวด์ที่สนับสนุนการตรวจจับวางแผนและการตัดสินใจแบบสอดประสานสำหรับยานยนต์เชื่อมต่ออัจฉริยะรวมถึงติดตามระบบเรียลไทม์ ส่วนทางแยก 19 จุดตลอดเส้นทางข้างต้นติดตั้งระบบควบคุมสัญญาณไฟอัจฉริยะ ซึ่งมุ่งให้ความสำคัญกับรถขนส่งสาธารณะและย่นระยะเวลาการเดินทางของรถบัสอย่างมีนัยสำคัญ เหมาจิ้นซงเจ้าหน้าที่ประจำเขตเป่าตีระบุว่าโครงการนี้นำเสนอบริการขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพปลอดภัยและสะดวกสบายแก่ผู้อยู่อาศัยทั้งในเมืองเทคโนโลยีดังกล่าวและตลอดเส้นทางการสัญจร